ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครนะครับเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูปลานะครับตู้แม่น้ำนะ ตู้เล็กนะครับอันนี้อ่าเป็นตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ก็ จะมาอัปเดตให้ดูนะว่าผมเลี้ยงปลาอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ก็จะมีอลิเกเตอร์นะครับสองตัวเนาะ ไซส์ประมาณสี่นิ้วครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็จะมีอ่าหมูอินโด ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะเพื่อนนะหมูอินโดนะครับตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมีอยู่สี่ตัวนะ ก็ไซส์สองนิ้วเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะมาเลี้ยงอาหารกันนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่อาหารของเขานะครับ ผมก็จะให้เป็น หนอนแดงแช่แข็งนะเพื่อนๆอ่าเป็นออเดิร์ฟก่อน อ่าให้ออเดิร์ฟไปก่อนเพื่อน เรียกแขก อ่าที่จริงมีเสือตอนะเพื่อนนะแอบอยู่นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นหน้าเสือตอนะตรงนี้นะ ล่างซ้ายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวปิดปั๊มก่อนเพื่อนเดี๋ยวมันดูด หนอนแดงออกไปหมดเนาะ อ่าหนอนแดงแช่แข็งนะครับนี่ พวกหมูอินโดชอบมากครับเพื่อนๆอ่า ประมาณนี้นะเพื่อนนะ แล้วผมก็ จะมีเนื้อกุ้งนะประมาณ อีกครึ่งตัวจะบิดให้นะทิ้งไว้ให้ ประมาณนี้ ก็เสือตอไม่ค่อยออกมานะครับเสือตอไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่งนะมันขี้อายมากๆเพื่อนนี่ครับจะเห็นด้านล่างซ้าย อ่านี่ครับ เจ้าหมูอินโดนะ ก็กินเก่งมากๆเพื่อน ก็มันค่อนข้างโตช้านะเพื่อนนะถ้าไซส์ใหญ่ๆนี่ราคาแพงมากนะ ยิ่งเป็นปลาสั้นนี่โอ้โห ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ ก็ผมก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะครับวันละหนึ่งมื้อเนาะอืม ก็ควบคุมคุณภาพน้ำนิดนึงนะเพราะว่าพวกหนอนแดงนี่จะทำให้น้ำเสีย ได้ง่ายนะครับกับพวกกุ้งเนาะอืมเลี้ยงของสดหมดเลย อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าดูอลิเกเตอร์ครับ อลิเกเตอร์ยังไม่กินอาหารครับนี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนดูวับ กินดุมาก นี่ขนาดเป็นลูกๆนะเนี่ย ก็โอเคครับก็อยู่ด้วยกัน อย่างไม่มีปัญหานะเพื่อนนะอืม ก็ตอนแรกที่จริงเลี้ยงเลี้ยงเสือเสือตอไว้ตัวเดียวเนาะตู้นี้ โอเค เสือตอค่อนข้างขี้อายมาก ก็ประมาณนี้นะเพื่อน อลิเกเตอร์นะก็ซื้อมาตัวละเก้าสิบบาทนะสองตัวก็ ร้อยแปดสิบเนาะก็ค่อนข้างถูกเลยทีเดียว อ่าก็จะใส่ให้หมดไปเลยนะก็วันหนึ่งก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะเพื่อนนะ เลี้ยงเลี้ยงหนอนแดงนะครับหนอนแดงก็ซื้อมาอ่าแพ็คละสามสิบห้าบาทนะครับสามแพ็คร้อยเนาะ ก็เลี้ยงง่ายๆนะก็ ให้พวกอาหารสดเนี่ยมันจะโตไวนะเพื่อนนะ อืม ก็ประคบประหงมนิดนึงนะก็ ไม่มีทุนนะที่จะซื้อตัวใหญ่นะพวกหมูอินโดโหเพราะราคามันแบบโดดไปแพงมากๆนะเพื่อนนะ อืม ไซส์นี้ยังร้อยแปดสิบบาทเลยสองนิ้วโอ้โห ยิ่งเป็นปลาสั้นนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านี้นะโอ้โหตัวเป็นพันเพื่อนๆไซส์ประมาณห้านิ้วก็ขายกันสี่ห้าร้อยเลยครับในเว็บนะอืมมันจะมีเพจอ่าพวกเพจซื้อขายปลาใน Facebook กันเนาะเพื่อนๆอ่าคนไหนสนใจก็ ลองพิมพ์ไปได้นะครับอ่าปลาสวยงามเนาะก็ขึ้นแล้วอืมประมาณนี้ ก็มีหลายเพจเลยที่เขาอ่าซื้อขายปลาสวยงามไปเนาะใครมีปลาอะไรก็เอาไปโพสต์กันได้นะอืมก็มีบริการส่งนะครับทั่วไทยเนาะแต่ว่าคนซื้อนี่ต้องออกค่าส่งเองนะ ก็ผมซื้อหมูอินโดมาชุดนี้นะครับโดนค่าส่งไปสามร้อยบาทเพื่อน ส่งถึงหน้าบ้านเลยไม่หน้าบ้านหน้าปากซอยเราก็ออกไปเอาเนาะเป็นรถตู้นะครับอะไรประมาณนี้นะก็ packing มาอย่างดี อืมประมาณนี้ ก็เป็นตู้ปลาขุนดีกว่าเรียกว่าตู้ปลาขุนดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะก็มีแต่ลูกๆปลางั้นเลย ผมก็จะขุน ให้มันโตสักสามนิ้วสามนิ้วครึ่งเนาะค่อยเอาไปลงตู้แปดสิบสี่นะครับสำหรับหมูอินโดเนาะ แต่ที่จริงอะอยากจะเอาลงแล้วนะแต่ว่าแบบกลัวอ่าพวกปลาตะเพียนมันจะไล่นะปลาตะเพียนมันตัวใหญ่มากๆนะเพื่อนนะ แล้วก็กลัวพวกมังกรมันจะกินนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ไซส์มันใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วกัน อ่าก็เป็นปลาหมูนะครับตอนนี้ ราคากำลังแบบได้ราคามากๆครับแพงมากๆนะ เมื่อก่อนผมซื้อตัวสามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับบอกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้โอ้โหราคาโดดไปแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะ ก็ ตัวละเกือบสองร้อยนะเพื่อนนะก็ผมก็จะใส่ท่อ พี วี ซี ไว้ให้พวกเขาด้วยนะครับก็ เอาไว้เป็นที่ซ่อนนะที่หลบนะอะไรแบบนี้เนาะเผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ปลาต่อสู้กันอะไรแบบนี้เนาะ เขาจะได้มีอ่า ลู่ทางนะในการหลบหนีนะอะไรประมาณนี้นะครับอืมแต่ก็อยู่ด้วยกันมา สามสี่ วันแล้วครับไม่มีปัญหานะครับ อ่า นี่ อันนี้อลิเกเตอร์ครับสี่นิ้ว เดี๋ยวพาไปดูเสือตอนบ้างครับ ก็พามาดูเสือตอนะครับ ก็เสือตอจะเห็นได้ว่าอยู่ในท่อนะเพื่อนนะก็ขี้อายมากๆนะตัวนี้ผมซื้อมาตัวละสามร้อยนะครับก็ซื้อมาตั้งแต่ไซส์สองนิ้วเลยตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงสามนิ้วสักทีนะก็เลี้ยงมาแบบ หกเจ็ด เดือนแล้วก็โตยากมากๆโตช้ามากๆนะพวกเสือตอหมูอินโดเนี่ยอืม โตช้าครับเพื่อนๆแล้วเวลาถ้าโตแล้วก็จะมีราคาแบบ ทวีคูณขึ้นไปเลยนะพวกเนี้ย อืมก็ค่อนข้างที่แบบ เลี้ยงง่ายนะแต่แบบโตช้านิดนึงนะก็สำหรับสายขุนโดยเฉพาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ อืม ก็ อยากได้ มาไว้ในตู้แปดสิบสี่นะครับตัวแบบตัวใหญ่สู้ราคาไม่ไหวครับเพื่อนๆอืม ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปเลือกไปซื้อกันได้นะครับตอนนี้ตลาดปลาไม่น่าไปนะเพื่อนนะโควิดกำลังแบบอื้อหือ ระลอกระลอกใหม่นี่กำลังแบบแรงมากนะอืมก็เดี๋ยวพักกันเดินตลาดปลาไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงปลาอยู่ที่บ้านนะครับอยากได้ปลาอะไรผมก็สั่งออนไลน์ไว้มาที่ฟาอืมเสีย เสียค่าส่งสามร้อยก็สบายใจเนาะไม่ต้องไป เจออะไรกับคนเยอะๆนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ก่อนเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวโรคโรคร้ายมันซาเดี๋ยวเรากลับไปเดินตลาดกันใหม่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ หากินลำบากเลยครับตอนนี้ผมไปเดินมาครั้งล่าสุดก็ คนเงียบเหงาไปมากๆครับก็ลองไปดูคลิปเดินตลาดนัดจตุจักรนะครับ อ่าตลาด ปลาสวยงามนะครับที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะว่ามันเงียบมากๆเลยแต่ก็พอมีของอยู่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็มาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ ตู้ปลาขุนนะครับก็ติดกองบนนะอันนี้ กองบนหนึ่งตัวก็ทำให้ระบบน้ำดีขึ้นนะแล้วก็มีปั๊ม ปั๊มก็จะเป็นปั๊มแบตเตอรี่นะครับที่แบบ ไฟนะครับ ไฟไม่ติดปุ๊บนะครับมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับอันนี้ปั๊มแบตเตอรี่นะใครที่สนใจก็ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับตัวละประมาณสามร้อยบาทอืม ก็ถ้าไฟดับแบบ สิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เอาอยู่เลยมันก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวอืม อันนี้ก็จะเป็น กองบนนะครับก็จะใส่พวกใยแก้วใยกองไว้เนาะนี่อ่าเอาไปกองขี้ปลาอาหารปลานะครับก็ใช้ดีเลยสำหรับตู้เล็กๆนะ แต่ถ้าตู้ใหญ่ๆไม่แนะนำนะครับต้องเป็นระบบกองที่แบบเต็มๆหน่อยนะเออประมาณนี้ โอเคครับประมาณนี้ครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยสำหรับ ตู้ปลาขุนตู้นี้เนาะยี่สิบสี่นิ้วนะครับก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ใครที่นึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องละกันครับเพื่อนๆครับโอเคครับ